วันนี้นะฮะคุณวัชราตาคำเนี่ยไปดูเกี่ยวกับการจัดงานของกองทัพเรือท่านผู้ชมฮะในชื่อที่เรียกว่านาวีวิจัยสู่มิติมั่นคงพัฒนานะฮะเรื่องราวเป็นอย่างไรไปติดตามกับคุณวัชราตาคำเลยครับ
นี่คือเครื่องบินทะเลซึ่งเป็นผลงานวิจัยของกองทัพเรือที่ผลิตในประเทศไทยเป็นครั้งแรก ถูกนำมาสาธิตแสดงศักยภาพบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาในงานนาวีวิจัยสู่มิติใหม่มั่นคงพัฒนา โดยกองทัพเรือจัดขึ้นเพื่อให้หน่วยงานต่างๆที่ดำเนินงานวิจัยได้แสดงผลงานสู่สายตาประชาชนรวมทั้งให้ราชการของกองทัพเรือรับทราบถึงขีดความสามารถของกำลังพลในการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาสร้างนวัตกรรมใหม่ใช้ในกองทัพเรือ
คนเนี่ย จะเป็นคนหาเป็นคนสร้างคนพัฒนาในหน่วยงานเนี่ยจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามเทคโนโลยีเปลี่ยนไปอุปกรณ์เครื่องมือเมื่อเราได้เครื่องมือใหม่มาเราจำเป็นต้องเปลี่ยนวิธีการทำงาน การเปลี่ยนวิธีทำงาน ทางทหารก็เรียกยุทธวิธี ก็ต้องปรับยุทธวิธีจะปรับยุทธวิธีได้ก็ต้องเอาไปฝึกทดสอบทดลอง การฝึกทดลองก็คือระบบงานวิจัย ไม่ว่าอะไรคือการต่อเรือในประเทศเราก็คืองานวิจัยถูกไหมครับก็คือซื้ออุปกรณ์ศึกษาแล้วมาประกอบเองซ่อมเอง ที่เราทำด้วยตัวเราเองเมื่อไหร่เนี่ย สร้างได้เองแล้วก็เรียนรู้องค์ความรู้อยู่ที่ตัวคนเราเนี่ยมันคืองานวิจัย
นอกจากนี้มีการสาธิตช่วยเหลือผู้ประสบภัยในแม่น้ำเจ้าพระยา การตรวจค้นเรือต้องสงสัยด้วยเรือไร้คนขับบังคับด้วยวิทยุ การปฏิบัติช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ การใช้เครื่องผลักดันน้ำของกรมอู่ทหารเรือ การใช้อากาศยานไร้คนขับขึ้นลงทางดิ่งแบบปีกหมุนติดอาวุธ สามารถควบคุมการยิงปืนใหญ่และลาดตระเวนได้ อีกทั้งใช้ป้องกันฐานปฏิบัติการเพื่อลดการสูญเสียของกำลังพล รวมถึงป้องปรามและปิดล้อมผู้ก่อการร้ายแทนการใช้อากาศยาน
ตัวนารายณ์เป็นตัวสอดแนมตัวองคตนี่เป็นใช้อาวุธ เราจะใช้อาวุธกับอะไรผู้ก่อการที่เข้าบุกเข้ามาช่วยมา โจมตีท่ายหน่วยงานเราเหมือนกับหุ่นยนต์ปืนอันนั้นนะครับอันนี้เขาจะบินแล้วก็ติดปืนแล้วยิงได้อันนี้เป็นขนาดกลาง นะครับ
สองตัวนี้คือจะต่างกัน
นี่เขา8ใบพัด นี่เขา4ใบพัด4ใบพัดแต่เขายกน้ำหนักไม่ได้ อันนี้เขายกน้ำหนักได้ขนาดปืนอันนี้เขายกน้ำหนักได้มากขึ้นเพราะ8ใบพัด
เช่นเดียวกับหมวกทหารราบติดกล้องวงจรถ่ายทอดสัญญาณภาพที่นำแนวทางของกล้อง CCTV และเครื่องส่งสัญญาณภาพพร้อมกับ OSD มาติดตั้งร่วมกันทำให้ส่งสัญญาณภาพพร้อมกับพิกัดไปยังศูนย์บัญชาการ
ภาพสัญญาณเนี่ยที่ออกมาเห็นไหมฮะ เราก็เซฟภาพไอ้กล่องตัวเนี้ย มันคือตัวนี้แล้วก็แปลงสัญญาณมาเข้าโน้ตบุ๊ก อันนี้คือกล้อง ภาพจากกล้อง เห็นไหมฮะ
อุปกรณ์ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งผลงานของสำนักงานวิจัยและพัฒนาการทางทหารกองทัพเรือนะครับซึ่งจะนำไปใช้ในการทำลายวัตถุต้องสงสัยในขณะเดียวกันจะต้องได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมเพื่อที่จะนำไปใช้ปฏิบัติงานในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ครับ ผลงานวิจัยเหล่านี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการหาข่าวและรักษาความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ซึ่งถูกนำมาสาธิตควบคู่กับนิทรรศการผลงานวิจัยโดยเน้นผลงานวิจัยประเภทยานไร้คนขับทั้งใต้น้ำบนผิวน้ำบนบกและในอากาศรวม4มิติเช่นยานใต้น้ำไร้คนขับเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานและสามารถนำไปใช้ปฏิบัติงานได้จริงพงศักดิ์พุทธนนท์ถ่ายภาพ วัชรา ตาคำรายงาน
นะฮะ
ก็ต้องชื่นชมนะกองทัพเรือก็มีการวิจัยพัฒนา
อืม
ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเขาเรียกว่ายุทโธปกรณ์ใหม่ๆขึ้นมาเพื่อที่จะให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันเครื่องบินทะเลคุณวรพันธ์ผมเคยไปขึ้นมา
ครับ เออ นะฮะ
เครื่องบินทะเลโอ้โหถือว่ามีประสิทธิภาพใช้ในการที่อาจจะไม่ได้ใช้เรื่องด้านการทหารนะแต่นำมาใช้ในการที่จะคอยสังเกตการบริเวณริมชายฝั่ง
ครับ ครับอืมนะฮะ
ครับ